สอง สอง เป็นยี่สิบสี่ จะได้โอ้โหไม่เข้า หมุนสุดท้าย ก่อนจะจากรากันไปโอ้โหไม่เข้าจริงๆวะ จบจบกันไปเลยละจ้าจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดกันหน่อยดิครับท่าน กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มามาเล่นกับเกมที่ คล้ายๆแบบจะสาบสูญไปจากช่องของผมเลยไม่ค่อยได้ลงเลยเกมนี้เบอร์เกอรี่ครับผมมา สวยๆงามๆมาเข้าครัวทำขนมปังกันหน่อยดิ มาดูดิว่ามันจะเข้าหรือเปล่าผม จัดการไปเรเบนละสองร้อยกันไปก่อนจ้าสวยๆงามๆผมสักสิบหมุนขออนุญาตเปิดเทอร์โบกันไปด้วยนะครับ ไม่เข้าเราใครว่ากันใหม่ครับผม วันนี้มีงบมาน้อยด้วยแหละ จังแล้วผมไหลอีกนิดนึงดิขอไปหน่อยไหล ไปดิโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ ไปเพิ่มเพิ่มเพิ่ม จัดไปสักสิบหมุน สวยๆงามๆสักเล็กน้อยแล้วไอ้ว่าเจียงไดจ้าไดต่อ มาหน่อยดิ เอ้ยค้างวะเนี่ย เอาเอาจังหวะนี้ไปแล้ว ไหลไปแล้วโอ้โหไหลลงน้ำเลยจังหวะนี้ ไปดีครับไปสักสิบสิบสิบไปเรื่อยๆครับผม เอาหน่อยเอาหน่อย เป็นเกมที่อือหืออือหืออือหือเอาอีกแล้วว่ะ จังหวะนี้กูว่าแม่งเล่นกูแล้วมั้งเนี่ย มาหน่อยดีมาหน่อยดีสองหมุนสุดท้ายครับท่าน จังหวะนี้ไหลกันไปต่อคูณสองมาโอ้โห เหลือจะเชื่อไม่เข้าจริงๆว่ะ ไปกันต่อผมทีละสิบกันไปก่อน เดี๋ยวจะเข้าหน่อยเว้ย ไหลกันไปอีกนิดนึงเอ้าจังหวะนี้เข้าแล้วอ่ะอุ้ยเข้าแล้วนี่หว่า จัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้ร่มครับท่านจังหวะนี้ขอห้าตัวได้ปะ ห้าตัวได้ปะสวยงามพระรามแปดมาห้าจริงๆครับท่าน สิบสองหมุนเน้นๆนะผม จัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้ร่มครับท่าน จังหวะนี้ผมรอท่านอยู่ครับผม สวยๆงามๆสักเล็กน้อยหน่อยดีจ้า ไอ้วันจะได้ ว่าจะได้ระลือ ว่าจะได้ระรือโอ้โหจังหวะนี้ สวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยระจังหวะนี้ไม่เข้าอีกแล้วว่าเหลืออีกเจ็ดหมุนสุดท้ายครับผม ไปกันต่อ และจังหวะนี้ไปกันต่ออีกสักเล็กน้อย มีต่อไหมขอยาวๆขอยาวๆหน่อยดีครับท่าน ได้อยู่นะจ๊ะจังหวะนี้ผม หกพัน ห้าร้อย บาท ได้ได้ได้จังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผม ไปกันต่อไหลกันไปต่อขอยาวๆหนักๆเน้นๆกันไปสักเล็กน้อยจังหวะนี้ ไหลไปดิเฮ้ยเกิน เกินไปแล้วเฮียเฮียว่าไงเนี่ย มาน้อยเกินไปหรือเปล่า มาน้อยเกินไปหรือเปล่า จะได้ครับผม จะได้ เป็นจะได้ครับผมมาหน่อยดิเฮ้ยเกินจังหวะนี้ สามหมุนสุดท้ายเว้ย จะไม่เข้าให้จริงๆเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าเหรอจังหวะนี้ผมมาคูณอีกสิบสอง สิบสอง สอง เป็นยี่สิบสี่ จะได้โอ้โหไม่เข้า หมุนสุดท้าย ก่อนจะจากรากันไปโอ้โหไม่เข้าจริงๆวะ จบจบกันไปเลยละจ้าจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดกันหน่อยดิครับท่าน เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ยังไงวะมันจะไม่เข้าให้จริงๆเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าระจังหวะนี้ จะได้ จะได้ต่อครับท่านแล้วจังหวะนี้มีวายผมขอเค้ก พี จี เค้ก พี จี เหอะโอ้โหเค้กไม่เข้าแน่นอนเลยกูว่าเนี่ยมาหน่อยดิ สวยๆงามๆครับท่าน แล้วไอ้ว่าจังไหนต่อผมจังหวะนี้หมื่นเจ็ดมาแล้วครับผมวายมาเค้ก พี จี เค้ก พี จี เว้ย ขอเค้ก พี จี หน่อยดิ ยังไง ยังไงล่ะครับท่านจังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนผม สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะผมได้เยอะกว่าเข้าฟรีเมื่อกี้อีก เหยียดเคเหลือจะเชื่อเลยจังหวะนี้ไหลกันไปต่อผม มีมาอยู่ยังไงกันต่อ ยังไงกันต่อ มากันต่ออีกสักเล็กน้อยหน่อยดีครับมาดิครับผมสวยงามจังหวะนี้คูณแปดมารอแล้วครับท่านอ้าว อ้าวจังหวะนี้คูณสิบสี่ครับผมแล้วมีวายมารองรับด้วยครับท่าน สองหมื่นเจ็ดพัน เย็ดเคจังหวะนี้กดหยุดไว้รอเลยครับท่านไหลกันลื่นๆแน่นอน มาดิครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตจบจบกันไปเลยนะจ๊ะสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า